มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ย
เฮ้ยเหมือนเห็นตัว
ลุ้นฮะ มีไหมเอา
เฮ้ยมี
มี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 เห็นแล้วเห็นแล้วมีครับผมมีครับผม มีครับมีครับ โอ้ โห น้ำมันขึ้นครับผม น้ำมันขึ้นอย่างเงี้ยฮะถ้าน้ำขึ้นโอ้โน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 โอ้โห โอ้โห ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งดึงแรงฮะ อุ้ยใหญ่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 เดี๋ยวเดี๋ยว ผมกลัวหลุดเหมือนกันนะโอ้โห นี่ครับผมโอ้ โหเป็นโลอีกแล้วเป็นโลอุ้ยมาขึ้นมาขึ้นมา
นี่มีแต่โล
อุ้ยไหลไซโลเลยอย่างนี้นี่นี่ครับผมโอ้ นี่ครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมและสวัสดีผู้รับชมนะ วันนี้ผมมาลงเบ็ดคันผมผมลงอยู่ไว้ที่ยี่สิบห้าหลังครับผมเหยื่อก็เป็นเหยื่อนี่นะผม ทากลิ้นหมาเหมือนเดิมนะฮะนี่ครับที่ผมเคยลงนะผมวันนี้ผมลงไว้ยี่สิบห้าหลังก็ นี่ผมก็ลงในคันเหมือนเดิมนะก็เป็นคันคลองฮะ น้ำขึ้นเยอะเลยครับผมรอบนี้ ฝนตกนี่ครับผมนี่ฮะเป็นเหยื่อเป็นเหยื่อทากนะผมเนี่ยที่ผมลงฮะอันนี้เรือผมเอามาจอดฮะเดี๋ยวเราไปไปลุ้นด้วยกันแล้วฮะ มีไม่มีนะครับผม มาครับ หลังนี้เป็นยังไงครับผมเฮ้ยแต่หลังนี้แรงมันโดนนะครับนะฮะนะฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
อ่ะเดี๋ยวตากล้องไปนี่มานี่มานี่มานี่ตากล้องอ้อมอ้อมไปอ้อมไปอ้อมไปนี่อ่ะตากล้องอ้อมไปเราเดี๋ยวไปลงนู้นอ่ะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวเรามาลุ้นๆด้วยกันฮะ แรงเหมือนจะมี ดึงนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวไม่มีตัวนะตรงนี้มันค่อนข้างแคบครับผม เนี่ยอ่ะตากล้องลงมาลงมาลงมาได้ไหม
ได้
ลงมานะ เรามาลุ้นด้วยกันฮะมีตัวไม่มีตัวนะฮะ โอ้ดูแล้วหนาม หนามครับผม เกี่ยวน่าดูแล้วฮะ มีตัวไม่เอ่ย
แต่กล้องสายปีนไปได้พี่
เอ๊ะ แต่คันยังเปียกๆอยู่เลยนะฮะเอาเดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันนะผมคันยังเปียกๆอยู่เลย มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ย
เฮ้ยเหมือนเห็นตัว
ลุ้นฮะ มีไหมเอา
เฮ้ยมี
มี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 เห็นแล้วเห็นแล้วมีครับผมมีครับผม มีครับมีครับ โอ้ โห น้ำมันขึ้นครับผม น้ำมันขึ้นอย่างเงี้ยฮะถ้าน้ำขึ้นโอ้โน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 โอ้โห โอ้โห ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งดึงแรงฮะ อุ้ยใหญ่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 เดี๋ยวเดี๋ยว ผมกลัวหลุดเหมือนกันนะโอ้โห นี่ครับผมโอ้ โห เป็นโลอีกแล้วเป็นโลอุ้ยมาขึ้นมาขึ้นมา
นี่มีแต่โล
อุ้ยไหลไซโลเลยอย่างนี้นี่นี่ครับผมโอ้ นี่ครับ โอ้ ไม่น้อยโอ้โห
ตัวใหญ่กว่ารอบที่แล้วอีกอะ
เป็นโลอีกแล้วเป็นโลเอาละเอาละอย่างนี้อือ เอาแต้มแรกมาแล้วครับผมแต้มแรกมาแล้วเอานี่ครับผมนี่ก็อ่าตากล้องตากล้องเห็นไหมเห็นไหมมันใกล้น้ำผมนี่ฮะโอ้ใส่ใกล้ใส่ใกล้อ่านี่ครับผมดูแขนผมแค่นี้นะว้า เรียบร้อยเรียบร้อยแต้มแรกครับผมอือ
เกินโลมั้งเนี่ย
โลฟาโลฟาตัวนี้นู่น มันเกินอยู่แล้วตัวนี้ประมาณโลสองโลสามฮะตัวนี้ฮะ เดี๋ยวผมปลดก่อนนะฮะ ใกล้น้ำผมเดี๋ยว <laughs> สะบัดทีเดียวไม่ได้กินนะครับผมอุ้ย
สะบัดทีเดียว
ใหญ่จัดใหญ่จัดฮะอย่างนี้ อืม โหแจ๋ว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 เลยครับอย่างนี้ฮะ น้ำขึ้นใหม่ครับผมนี่ฮะน้ำเพิ่งขึ้นวันนี้แล้วผมไม่ขึ้นวันนี้ละตั้งแต่เราดูที่ว่าผมพาดูรอบฮะที่น้ำเริ่มเริ่มขึ้นครับผมแล้ววันนี้ขึ้นมากกว่าเดิมฮะ อ่ะตากล้องเดี๋ยวตากล้องจับไว้อ่ะตากล้องจับขึ้นไว้ อ่ะถ่ายแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ท่านผู้ชมดูด้วย โอ้ มีแต้มมีแต้มเลยครับผมนี่ฮะมีแต้มเลย โอ้ ข้างในอีกหลายหลังนะครับผมนี่ฮะผมจะทง ผมก็จะทงตรงน้ำตื้นๆเนี่ยฮะ เพราะว่าถ้าน้ำขึ้นต้องมาทงที่น้ำตื้นๆนะฮะ อย่าไปทงน้ำลึกนะไม่มีตัวนะฮะ
ตรงตรงนี้มีแต่หนอน
อ่า เอาละเอาละ แต้มแรกของเรามาแล้ว โอ้ ไม่น้อยเลยอะไม่น้อยเลยอะแต้มนี้ไม่น้อยเลย
หนัก
หนักไหมโลฟ้าตัวเนี้ย โลสามโลสามโลสี่ ไม่น่าขาดอะ เอา เอา อะไรนะ เฮ้ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวนี่ก่อน ตรงนี้ดินแมคโครขุดไว้ครับหลวมครับผมเนี่ย ปักไม่ค่อยอยู่ฮะ อืม โอเค ปักไม่แน่นเดี๋ยวถอนนี่ครับเนี่ย แต่ถ้ามีหญ้าอย่างนี้นี่ถอนหญ้าก็โอ้โหทั้งหญ้าทั้งหนาม ยากที่ว่าจะหลุดอะคันนี้เป็นไงครับคันคันนี้ยังอยู่ครับผมเนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่เยอะ
ยังอยู่ยังอยู่เดี๋ยวผมเกี่ยวอันนี้ฮะ เอามาแต้มแรกกับฮะ
เอ้ยอย่า ไม่มา ไฟที่สว่าง
ไม่ถึงก็สว่างหรอกพอได้อยู่หนู ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้ส่องเข้าจอเต็มๆไม่มีปัญหาหรอก ไม่ได้ส่องเข้าเข้ากล้องเต็มๆไม่มีปัญหา นี่ครับผมเหยื่อทากลิ้นหมาฮะ โอ้ยิ่งช่วงนี้ครับผมนี่ฮะนี่ฮะเหยื่อทากลิ้นหมานะครับผมนี่ฮะ นี่ฮะ
หายากมาก
อ่า ยิ่งช่วงนี้ฝนตกครับผม มีตัวเยอะครับผมหาง่าย หาไม่ยากฮะ แถวบ้านผมเยอะครับผม อ่ะ โอ้จมเกินฮะ จมเกิน เดี๋ยวปลามาแล้วมองไม่เห็นฮะต้อง โอ้แต่ตัวใหญ่กินนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วฮะเขา กลืนทีเดียวเขา เขากินได้เลยฮะทีเดียวฮะแต่ถ้าตัวเล็กเนี่ยบางทีมันกินแล้วมันไม่ถึงอ่ะเอาเราไปกันได้นะครับผม เรียบร้อยครับผม มา มามาครับผม นะครับอ่ะตากล้องขึ้นเหรอขึ้นเหรอ หลังนี้ยังอยู่นะหลังหลังหลังทางนี้อยู่โอเคมา
อยู่เยียอยู่เยียอยู่
เสียงปลาหรือเปล่า ตรงนี้เอ้าโอ้ไม่ใช่นึกว่าปลานึกว่าปลาลาก มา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 ตากล้องเดินมา หลังนี้ยังอยู่นะฮะ ยังอยู่มา ตรงนี้สองสอง สองสามหลัง หลังนี้เป็นไงเฮ้ยหลังนู้นโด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 นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาหลังนู้นก่อนไปเอาหลังนู้นก่อน หลังนู้นน่ะ หลังแต่มีโดนโดนโดนหลังนี้มาดูมาดูตากล้องมาค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมาค่อยๆมาค่อยๆมา ตากล้องมานั่งนี่ตากล้องมานั่งนี่มานั่งนี่เห็นไหมเห็นไหมไหมนั่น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 อันนั้นเปียกอยู่เปียกอยู่ เดี๋ยวผมเอามาตรงนี้นะเดี๋ยวผมเอามาตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปลากให้ดูนะ มามาอ่ะ ตากล้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำ ตากล้องมาทางขวานะมาทางขวานะ นี่นี่นี่ โอ้ตัว อยู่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 ตัวแต่ตัวไม่โตเท่าไหร่ เอาอยู่ โอ้นั่นแหละ ฮึบอืมนี่ แหมตัวแค่นี้หนึ่ง ดึงซะ ตัวอกตกใจไปหมด <laughs> เอาอย่างน้อยก็มีแต้มละอ่ะเอานี่ครับผมแต้มนี้ก็ แต้มสองอู้ดูดิต่างกันเลย <laughs> ต่างกันเลย พ่อลูกเลย แม่กับลูก แม่กับลูกพ่อกับลูกเลยฮะ ได้หมดฮะแต้มเล็กแต้มใหญ่ได้หมดได้หมด อ่า นี่ อืม นี่ ดิ้นดีนะครับผม นี่ครับผมเรียบร้อยอย่างนี้ โอ้กินข้าวแก้มนี่หลุดยากครับผมเนี่ยฮะอะไร นก
มันนก
นกไก่นาเยอะฮะ นกไก่นาเยอะ เอา มาตรงนี้ไม่เสียเที่ยวเดี๋ยวลุ้นตอนเช้าอีกรอบฮะหลังนี้ก็หมดแล้วนะเหยื่อเหยื่อหมดไหมหมดไหม
อยู่
อยู่ไหม
อยู่อยู่
อยู่เหรอถ้าอยู่ถ้าอยู่ไม่เป็นไรอยู่ก็ดี อันนี้เดี๋ยวผมเกี่ยวเหยื่อนะฮะ เหยื่อผม ผมจับมาเผื่อพรุ่งนี้ด้วยนะเนี่ย นี่ครับผมเนี่ย เนี่ยเออเหยื่อทากนะผมเนี่ยผมจับทากฮะผมจะเกี่ยวกลางฮะเกี่ยวชายอย่างงี้ละเนี่ยเนี่ย เกี่ยวปล่อยอย่างงี้แล้วฮะก็ปักเลยเลยฮะ นะเรียบร้อย อ่ะ ตากล้องเดี๋ยวถือทากให้สักแป๊บนึงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวถอยถอยหลังให้แป๊บนึง
โอ้
นี่อ่ะ
รู้ใช่ไหมว่าตะกล้องกลัวทากอะ
นะไม่ต้องกลัวไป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 แป๊บนึงไปเดี๋ยวกระเถิบไปกระเถิบไปนู้นเถิบไปนู้น เดี๋ยวดูเช็คนี้ดิเหยื่อไหมเหยื่ออยู่ไหม อ่ะเหยื่ออยู่โอเคปล่อย เอาไปไปเอาไปไปถอยหลัง เหยื่ออยู่ไหมไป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 เดินถอยออก ตรงนี้หมดแล้ว ตรงนี้อยู่
อยู่นี่อยู่
อยู่ไหม
อยู่
โอเคอยู่อ่ะ
สรุปปลา
อ่ะยังยังไม่สรุปหน้าฝายยังไม่ได้ไปดูเลย อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวผมขอเดินไปถึงเรือฮะแล้วเดี๋ยวผมไปถึงตรงหน้าฝายแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้รับชมทียังมีหกหลังครับผม อันนี้ผมพายเรือออกมาแล้วเหลืออีกหกหลังนะทีนี้เราจะดูกันบนเรือนะผม เมื่อกี้นี่เราขึ้นบนบกตรงนี้นะ ก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือเราจะดูบนเรือเลยหกหลังครับผมหลังนี้หลังแรก เป็นยังไงฮะเอาเฮ้ยเอาเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังแรกเอาโอ้โหอยู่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 แม่นึกว่าคันหายอยู่ผมอยู่ โอ้อยู่หมดเลยสามหลังใช่ไหมเดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเช็คก่อน แม่นึกว่าคันนึกว่า นึกว่าหายหมดนี่ ยุ่งเลยนะฮะเนี่ยอ่ะยังอยู่ผมหลังนี้ หลังนั้นนะ ผมว่ายังอยู่หมดนะเพราะว่ายังนิ่งหมดเลย ตรงนี้จะอยู่ใกล้ฝายนะผมปลาเขาจะล้อเล่นนะฮะเนี่ยฮะมันจะไปโผล่หน้าฝายพอดีฮะ ทีนี้ก็ยังอยู่ หลังนู้นก็น่าจะอยู่นะ ต้องดูครับผมไม่ดูไม่ได้ฮะ ถ้าเราไม่ดูถ้ามีปลาติดนี่เสียดายฮะเอ้ยถ้าเรามีปลากินไปแล้วนี่เสียดาย พอจะถึงเช้าอย่างเงี้ย อันนี้ยังอยู่ครับผมอ่ะอย่างนี้โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปปลาด้วยกันนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปปลาด้วยกัน นี่เดี๋ยวอ่ะ โอเค ฮึบ นี่ครับผมอ่ะวันนี้ วันนี้ก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมปิดไฟนะเอานี่ครับผม วันนี้นะครับผมนี่ฮะดูฮะไซส์ประมาณนี้ครับผม เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมตาก็เห็นเนาะ ก็ประมาณตัวหนึ่งตัวนี้ก็ประมาณสักโลสองโลโลสามนะครับผมตัวนี้ก็ประมาณสองขีดนะผมเนี่ยตัวน้อยจัดฮะผม อ่าค่ำคืนนี้ก็มาแล้วครับผม ประมาณโลสามครับผมตัวนี้อ่ะโอเคผมฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนมาหากินแล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมและสวัสดีผู้ที่รับชมด้วยนะฮะ ตอนนี้เช้าครับผมผมพามาดู เบ็ดครับผมเหยื่อทากครับผมอยู่ฝั่งนู้นฮะหน้าฝายครับผม ตอนนี้ก็ดูฮะน้ำขึ้นอย่างเยอะเลยครับผม อุ้ยขึ้นมาเกือบถึงนี่คอเมื่อคืนก็ขึ้นอีกนะฮะเนี่ย ขึ้นอีกประมาณห้าเซนเท่านี้ฮะ น้ำขึ้นค่อนข้างเยอะครับผมอันนี้ ตอนตรงนี้น้ำไม่เปลี่ยนสีนะตรงนี้ฮะนี่ครับผมท่านผู้ชมครับผมดูฮะตรงนี้น้ำยังใสๆครับเพราะน้ำฝายหน้าฝายยังแบบว่าค่อนข้างที่ว่าน้ำมันไหลค่อยครับผมก็ น้ำขุ่นฝั่งนู้นยังดันมาไม่ถึงนี้ฮะ เย็นนี้ผมว่าผมจะลงเอ่อเบ็ดใหญ่นะครับผมเบ็ดเอ่อปลาชะโดอ่า ก็เดี๋ยวคอยรับชมนะฮะแล้วเดี๋ยวผมพาไปยามเบ็ดเล็กกันครับผมวันนี้เหยื่อเหยื่อทากผม ไปแล้วครับผมเดี๋ยวผมพาไปรับชมด้วยกันฮะเดี๋ยวเราดูด้วยกันกันไปเลยนะครับผม เดี๋ยวลุ้นด้วยกันนะว่ามันมาว่าว่ามันจะเป็นยังไง ตัวอะไรนะครับผม
ไหลไม่นอนมองหน้าเลย
<laughs> แม่ ดูฮะมันดึงสายไปนี่แล้ว ปลาอะไรเอ้าปลาไหลอีกแล้วนี่ไง <laughs> เอ้าว่าตัวอะไร อะไรเฉยเอ้า เอ้า ตายจังมันอือหือ เอาปลาไหลปลาไหลทำไม อืม
หายไปไหนหมด
เออนี่ครับผมนี่ครับโอ้มาแล้วปลาไหลปลาไหล ตัวแรกครับผมอ่าสวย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  อ่า <laughs> เอ้ามันก็ไม่น่าตายนะเนี่ยมันก็ไม่ได้พันอะไรเลยเนี่ย
จมน้ำหรือเปล่าจมน้ำก็ไม่ใช่อ่ะ
ไอ้โจมมันไม่ได้พันอะไรเลย เมื่อวานนี้ปลาไหลก็ไซส์ขนาดนี้แล้วฮะเนี่ยที่ว่าเนี่ยที่ว่าผมเห็นขึ้นขึ้นมากินนะครับผมโอ้ กินเหยื่อนะ ฮะขึ้นไวมากเลยฮะนี่ครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นหลังหลังหลังนี้ด้วยกันนะฮะ ดูคันเบ็ดผมฮะ อยู่ไม่เอ่ย จมลงไปนี่เลยฮะผม เดี๋ยวให้ตากล้องผมขึ้นมาก่อน
จมเข้ารูมั้งเนี่ยผมว่าเนี่ยอย่างเงี้ยมาตากล้องมาขึ้นมาขึ้นมาตากล้องขึ้นมาตากล้องมา ถือถุงมาด้วยถือถือถุงมาด้วยอ่าโอเค มา
อุ้ยอย่าถามมันอะ
มามา ไม่เป็นไรอ่ะไปขึ้นมาขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันนะตากล้องเอาถุงขึ้นมาโยนข้างบนเลย อ่ะนี่ตากล้องดูดิ นี่ เห็นไหมเอ่ย ซูมไปที่ใกล้ๆหน่อย เมื่อวานนี้ผมผมผมเห็นปลาไหลมันอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ฮะ เข้ารูไหมเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะ พันไปอยู่ไหน อุ้ยไม่ได้พันเข้ารูแล้วผม หลุดเฉยเลยอ่ะ โอ้ นี่ฮะ อือหือ ไหนอ่ะ กินไม่โดนเบ็ดครับนี่ฮะอือหือ คันงอขนาดนี้นี่ครับ โอ้โหมดโอ้โห เอ๊ะ เก่งจัดนะวานนี้ผมเห็นมันลอยอยู่นี่เลยครับผมนี่ฮะ
นอนมองหน้า
เอ๊ะ อุ้ยโอ้โหมดมดกัด โอ้โห อืม
บนหัวมีตัวหนึ่ง
อืมเอาออกดิมีไหม โอเค ไป เอาดูหลังนี้กันนะ ตากล้องอ้อมอ้อมมาอ้อมมา เฮ้ยคันนี้ไปไหนอะ ฮะ เอาตากล้องลงมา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 คันนี้หาย คันนี้หาย หายจริงหายจริงอันนี้หายจริง หายไปไหน คันนั้นอยู่เปล่า เดี๋ยวผมดูก่อนนะ แต่คันนี้หายครับผมเนี่ยฮะ จมลงไปเลยจมลงไปแล้วบอกไม่รู้ผมไม่เห็นคันเลยหรือคันถอดไปไม่รู้นะฮะ
ยังอยู่ยังอยู่
ฮะ ไหน
เนี่ย
ไหนอะคันไหน
ถ้าจม
อ๋อคันจมคันจมอ๋อจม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  เอาจมเอออย่างนี้ไม่ถอดยังว่าอยู่มันจะถอดไปไหน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บคันนี้ฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะจะอยู่จะจะอยู่ไม่อยู่นะจะได้ตัวไม่ได้ตัวนะครับผม เอาจมครับผมจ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 ริงนะครับปลามันอยู่ข้างในกันเยอะเลยครับผมเนี่ย มาผมมาครับมาครับตากล้องมา โอ้ หุยอะไรเนี่ย ลากไปพันยังไงเนี่ย โอ้โห อะไรพันอะไรตัวอะไร โห อยู่ไม่เอ่ย เออฮะ เฮ้ยอ่ะนี่ไงโอ้เฮ้ย อดอีกแล้ว โหดูมันดิ้นพันซะจนเนี้ย เอ๊ ตัวเบ็ดไม่ง้างไม่อะไรด้วยนะฮะ หลุดเฉยเลยอ่ะ อะไรกันอะไรกัน โอ้ อดเฉยอดเฉยดูนะปลาเขาขึ้นเขา ปลาอยู่ตรงเนี้ยเยอะนะเนี่ยฮะ เนอะเออมีดึงมีดึงแทบทุกหลังเลยนะครับผม แต่จะอยู่ไม่อยู่นะฮะอันนี้ก็แรงมันดึงนะเนี่ยเนี่ยเอาเฮ้ย เฮ้ยอยู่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 ปลาไหลปลาไหล เอ้าเห็นแล้วเห็นแล้ว เอ้านี่ครับผมโอ้นี่ครับ เอ้า มาแล้วครับแต้มสองครับผมนี่ฮะ กินแล้วปลาไหลปลาไหลเยอะแท้ล่ะ เดี๋ยวกินขนาดไหนคืนไหมเนี่ย คืนไหมโอ้ยมันอยู่แค่ตรงนี้เอง ใช่ปะอุ้ยไม่ใช่เลยคืนคืนนู่นเลยลงกระเพาะเลยครับผม มา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ๊ะอันนั้นก็ใส่ปลาไหลอ่ะ ฮะ อ่า มีคันดึงหมดเลยนะวันนี้ฮะมามามาอะไรน่ะโดนไหมเนี่ย แรงเหมือนโดนนะตากล้อง ยังอยู่ไหมเนี่ยคันยังเปียกอยู่เลยคันยังเปียกอยู่เลยเอาโดนโดนโดน คันยังเปียกอยู่เลยนะแต่อยู่ไม่อยู่นะผม นี่ฮะนี่ฮะนี่ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะ อยู่ไม่อยู่นะ แต่คันยังเปียกอยู่ผมผมผมว่ายังอยู่ครับผมเนี่ยตาเข้ามาตาเข้ามา เฮ้ยอยู่หรือไม่อยู่ เหมือนไม่อยู่เลยอ่ะเหมือนหลุดเลยอ่ะเฮ้ยอยู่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 ยังอยู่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 เอ้า มีครับ ช่อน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  โอ้โอเคโอเค เอา นี่ครับผมนี่ครับผม โอ้กินถึงไหนเนี่ยกินกลืนอีกแล้วอย่างนี้ เดี๋ยวผมดูหลัง เดี๋ยวเราไปดูหลังนี้อ่ะอันนี้ทิ้งไว้ทิ้งไว้
เฮ้ยเดี๋ยวมัน
มันไปไหนไม่ได้แล้วไปไหนไม่ได้แล้วมา ตรงไหนอีก เฮ้ยหลังนู้นก็ หลังหลังนู้นก็จมนะผมหลังเมื่อคืนนี้ที่ได้มาเมื่อคืน มามาตาเข้ามานี่มานี่ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันยังอยู่ไหม เฮ้ยอยู่อยู่ อยู่ อยู่ โอ้อยู่จะตายซะแล้ว พันนะนี่ฮะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่นี่เนี่ยโอ้โหเสียดายของเลยอ่ะ โอ้ โอ้โหนี่ครับผมนี่ฮะ โอ้ ไซส์ประมาณแปดขีดที่ผมเนี่ยฮะ โอ้เสียของเลยอ่ะ โอ้ นี่ครับโอ้โห นี่ พันพันหญ้าตายเฉยเลยฮะ อ่ะแต่เข้าอ่ะเดี๋ยวผมดูหลังเดี๋ยวลุ้นหลังนี้ด้วยกันดิเป็นยังไง หลังนี้ไม่อยู่ครับผมอ่าโอเคผมเดี๋ยวผมขอเก็บฝั่งฝั่งนี้ฮะแล้วเดี๋ยวผมไปถึงเรือแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้รับชมฮะยังมีฝั่งนู้นอีกหกหลังฮะ อ่าครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกหกหลังสุดท้ายครับผม นี่ฮะหน้าฝายพอดีครับผม น้ำก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะฮะ อืม นึกว่าน้ำน้ำจะมาเยอะครับผมฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นๆด้วยกันนะฮะ เบ็ดคันนู้นก็ยังอยู่คันนู้นก็ยังอยู่ คันนี้ล่ะ คันนี้ก็ อยู่ไหมนะ คันนี้ก็ยังอยู่ผมอ่ะเดี๋ยวเราสรุปปลากันเลยวันนี้ก็ เออวันนี้ก็ มีตัวสวยนะครับผมวันนี้ครับผมนี่ฮะ โอ้โห นี่ครับผม นี่ครับผมวันนี้โอ้ ดูไซส์ผมนี่ฮะวันนี้ไซส์สวยหมดเลยครับเนี่ยฮะ โอ้ ปลาไหลปลาไหลสองตัวนะครับแล้วก็ปลาช่อนปลาช่อนอีกสองตัวนะครับผมนี่ฮะ อ่า ปลาช่อนก็ไซส์อยู่ประมาณสักเจ็ดขีดครับผมตัวนี้ประมาณสี่ขีดครับผม ปลาไหลก็ประมาณสองขีดสามขีดอ่ามีสองขีดหนึ่งตัวสามขีดหนึ่งตัวนะครับผมโอเคผมฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินแล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับผม